ไงทุกคน Mutant Fusion อะไรอะครับทู ภาคหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้อุ้ยไอหมา ไอโบ ตัวอะไรวะ อุ้ย ไหนหมา หมาอยู่ไหน อะไรอะ มีประเทศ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 แล้วก็มีถ้วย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 ให้เราเก็บ อือหือ ไหนหมาวะฮะเฮ้ยราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวก เออ อะไรวะ แป๊บปรับภาษาแป๊บ อุ้ย มีภาษาไทย กดแป๊บ โอเคมา โอ้ย ไม่เอา ไม่อยากดู cutscene แล้ว มีแปลแล้ว มีแปลแล้วเมื่อกี้ มีแปลว่า เอาชนะ Mutant Fighting ครับ ทั้งหมด อ๋อ เขาเรียกมาอ่านว่า Mutant Fighting ครับนะครับ ไปลุยกันเลย แต่ที่ปุ่มเพื่อยัง ยังไปยังการต่อสู้ เออ เอาแล้วทำไมชื่อแม่งไม่แปลจิ้งจอกอันตรายกับอะไรคิวดี้ฮันเตอร์อะไรทำไมไม่แปลชื่อหมาผม หมาผมน่าสงสาร แล้วผมก็นี่ เขาจะให้ท่าโจมตีนะ แล้วก็ผมเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นหลอดมานาหลอดสีเขียวเนี่ย โรเตะ เอง อุ้ยมันเตะกันมาเตะแรงกว่าเยอะ เตะกับ ไม่สิบเอ็ด damage ไส้แตก เปิดเลย ได้หัวแข็งแกร่ง ไปที่ห้องแลบเลย ทำไมมันไม่แปลชื่อสัตว์วะ ทำไม ทำไม อุ้ย ผมขอไปนั่งหาปั๊บก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็แปลแล้ว ฟันเสือเขี้ยวดาบเขี้ยวสัตว์ ฮะ แล้วสัตว์ที่เราปลดล็อกได้ก็จะ เราสามารถปลดล็อกได้ทุกตัวเลยนะยกเว้นแมวที่ต้องเติมสวยพวกนี้ต้องใช้เงิน เป็นหนูกับเต่า ก็มีกระต่ายฟรี แต่ผมจะเล่นหมาเลยแหละ หมาอีหมา นี่ นี่ ชื่อยาวจัด ผมไปดูชื่อตอนแรกมาแล้วมันชื่อติด ติดเห็บ <laughs> ไอติดเห็บเอ้ย กระโดดเตะไป ไม่รู้ว่าไหนแรงที่สุดนะ แต่อันนี้ก็สิบสามมันทุกคน เฮ้ย กัดแบบรุนแรง ใช้สองแต้ม กัดไปสิบเก้า มันฮิวกลับมาเก้า ลองกัดดูดิ เมื่อกี้สิบสามนะลูกเตะ อันนี้เจ็ดเจ็ด เท่ากับสิบสี่ โอ้โห แรงกว่าหนึ่ง ขอบคุณครับพี่ชาย ไปตรงนี้มี support อะไร เขาแพ้ครับ กลายพันธุ์ กลายเป็น เขาหมา โอเค ขอบคุณที่บอกให้ทราบว่าเขาหมา ไม่บอกไม่รู้เลย นึกว่าเขาแมวมั้งโอ้โห จิ้งจกแหลมเกือบพูดว่าจิ้งจกละ เขาแพ้มี skill อะไรมั่งอ่ะกระโดดเตะไปก่อนเตะไป เป๋ง มันใส่พิษกลับมาโอ้ยสิบสองตอนไม่เท่ากันเลย ลีโอ้โหเกลือทั้งนั้น กัดไป กัดไปสิบสามกระโดดเตะกลับมาสิบสองเราแรงกว่า รอบน่าจะเอ้ยกรงเล็บใหม่วะ ลูกเตะมึนงงเตะขาหน้าสร้างความเสียหาย ใช้สองมานะควรไปสตันแต่ไม่ทันได้สตันตายก่อน โอ้ยเอาเรื่องจะไปสู้กับจิ้งจอก จมูกมีเขา เขาหมาเวทกับจิ้งจอกจมูกมีเขาโอ้โห แม่งตึงเกิน เฮ้ยท่าใหม่วะ ดูดพลังชีวิตกัดไป อืมได้บวกมาศูนย์ ทำทำไม กดไป สิบสี่โดนกัดกลับมาสิบสาม รีโล รีโลได้ดีมากกระโดดเตะไป สิบสาม มันพิษกลับมา เราปิดฉากแล้วมีท่าเท่ไหมไม่กัดดูดกัดดูดเลือดไปกัดโชว์ไม่บวกสี่คิดเข้าสักด้วยทำเพื่ออะไรเนี่ยคิดเข้าตอนท้าย มียีนอัปเดต โอ้ย เจ้าเขาหมาจะกลายเป็นตัวอะไรนะ อุ้ยมี จะมีเป็นเพิ่มค่า damage สามกับอันนี้เพิ่มค่าโจมตีสองแล้วก็ปลดล็อกทักษะใหม่ด้วย เรามันชอบอะไรใหม่ๆไง ดัดแปลงไปก่อน นี่กลายเป็นดุกรงเล็บ อืมแต่ว่าเองก็น่าจะดุอยู่แหละ น่าจะดุอยู่พอตัวไปกันต่อที่แมลงจิ้งจอกพบกับดุกรงเล็บและแมลงจิ้งจอก ทั้งสองคนได้ปะทะกัน ทั้งฝั่งออก skill มาออกกรงเล็บตันมาก่อนครับตันไป ติดสายฟ้าด้วยเอาแล้วตันมาอีกครับโอ้โหติดสายฟ้าต่อโอ้โหบอกเลย บอกเลยว่าโคตรตึง อุ้ยเกลือเฮ้ยกัดแบบรุนแรงไป ไหนท่าไหม่เหรอวะ ท่าไหม่อยู่ไหน ท่าไหม่อยู่ไหนไม่มีท่าไหม่อะไรมาป้องกันไปก่อน อยากอยากเพิ่มอยากหาข้อท่าดีๆอุ้ยกัดมาแล้ว บล็อกไปสี่ ไหนท่าใหม่ผมอ่ะ เออขวนก่อนเกือบตาย บล็อกสี่แต่ติดมึนงง เอาเรื่องแล้ว เราจะตายเพราะติดเล่นอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทอง นี่ไงมาแล้วแต่ยังใช้ไม่ได้ จัดไปงั้นโดดถีบกลับมา ในชีวิตน้อยเปิดที่ร้านค้าอู้ ฟิวใครจะไปกดล่ะ กรงเล็บ ชิงสาม มีของใหม่ในแลบว่ะ รอบนี้เป็น หัวเข็มนะครับใครอ่านหัวเม่นตบนะครับโอ้โห นี่เปลี่ยนร่างอุ้ยมีหนามด้วย อันนี้คือเพิ่มอะไร เอฟเฟกต์สะท้อนนะครับเป็นสะท้อนตอนนี้ชื่อคมเขี้ยวสัตว์ครับอืมเป็นตัวแทนของสัตว์นี่เอง เราจะสู้กับหางมังกรมีพิษ เราจะมาสู้เวทกับคมเขี้ยวสัตว์แอนหางมังกรมีพิษทั้งสองคนได้ต่อสู้กันแล้ว โอ้โหข้างหลังมีงูจริงด้วยวะมีพิษล้อมรอบตัวด้วยน่าใช่พิษน่าจะเป็นกินเต่านะครับ ไป ไม่ควรไปก่อนเตะกันมาสิบสี่เมื่อกี้ควรไปสิบหกพิษมาอีกสิบสอง เอาไงนี่ไงกัดดูเลือด กัดไปงำเพิ่มมาสี่โดนไปสิบเจ็ดเอ้ยสิบห้า ติดกันมาเจ็ดแล้วบวกพิษอีก สิบเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่ทัน กัดไป สองที กัดไปได้ไม่ติดสองทีโอ้โห กรงเล็บมึนงง หางมังกรมีพิษ ไหนท่าสะท้อนผมมา ติดเล่นอีกแล้วนะครับทุกคนต้องการท่าสะท้อนแล้ว ติดเล่นแล้วเรา สะท้อนไม้ผมหน่อยเถอะโดนข่วนไปแล้วเอาเรื่อง แล้วแม่งพิษกลับมาวะ มีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย เออ กัดกัดกัด เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้นะ เฮ้ย เอาเรื่องสะท้อนเมื่อไหร่จะมาวะ โอ้ยหิว <coughs> เราสะท้อนอย่างเดียวครับ โอ้โหโดนพิษไปอีก หิวมาสิ นี่ไงสะท้อน มาแล้วเอ็งทำกับฉันอย่างนี้เตะมาสิบห้าสะท้อนกลับไปสิบเอ็ดครับโอ้โหและฮิวมาสี่ตอนนี้เลือดเราเท่าเท่ากันแล้วแล้วกัดดูดเลือดไปงำ นี่เกือบตาย ตอนนี้จะเป็นตาสุดท้ายของแก หรือเปล่า ใช่สิ ตีมา ขอปิดฉากด้วยท่า กรงเล็บยาว ควรชิง ต่อย โอ้ ไม่เจ็ดมังกร มาวิวัฒนาการก่อนจากลากัน เอ่อ นี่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  กลายพันธุ์ นี่ มีเพิ่ม skill ใหม่มาเป็น skill เอ่อ ป้องกันและ stun ศัตรูใช้ mana สาม เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ